ผมขอบคุณทุกท่าน ที่กรุณาใจเย็นกับผม ให้ผมได้เอาแผนโครงการที่ยิ่งใหญ่ผลักดันมาสู่การปฏิบัติจริง ผมไม่ใช่คนที่แสดงออกหรือนำเสนออะไรได้ไม่เก่งมากนัก แต่ผมรู้ว่าผมจะต้องทำอย่างไร เพื่อให้เรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นจริงได้ บางครั้งผมอาจจะพูดอะไรที่ฟังดูแล้วตลก แต่ผมขอให้ทุกท่านได้รู้ว่าผมบริสุทธิ์ใจ และหัวใจของผมนั้นอยู่กับประชาชนทุกคน และอยู่กับประเทศไทยครับ เมื่อสองปีที่แล้ว ผมได้เชิญชวนทุกท่านได้ร่วมมือกันต่อสู้กับภัยร้ายสำคัญของประเทศ นั่นก็คือโควิด สิบเก้า ซึ่งทุกคนก็ได้ตอบรับได้ร่วมมือกันอย่างดี จนเราประสบความสำเร็จได้ ไม่เพียงแค่ต่อสู้กับโควิดได้สำเร็จ แต่ประเทศไทยได้แสดงให้ทั้งโลกเห็นว่าเราเป็นประเทศที่จัดการกับโควิดได้ดีที่สุดประเทศหนึ่งในโลก วันนี้ผมขอเชิญชวนทุกคน